โค้ชภูมิกับวิทยาศาสตร์การลดน้ำหนักนะครับ วันนี้เราเอาคำถามในกลุ่ม มาถามนะครับว่าระหว่าง อืม อ้วนเนาะ อ้วนกับบวม ต่างกันยังไงบ้างนะครับ อืม ถ้าจะเอาให้ง่ายที่สุดเลยแล้วกันนะครับ ในการสังเกตสองอย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเลยเราใส่กรอบเวลาลงไปก่อนนะครับ เราดูระยะเวลากัน นะครับ อันนี้ค่อนข้างครอบคลุมที่สุดแล้ว คือการอ้วนเนี่ยจะไม่เกิดฉับพลันนะครับ การอ้วนจะต้องใช้เวลาสะสมนะครับ ไม่ไม่ใช่ acute หรือว่าเกิดทันทีนะครับ งี้ คอนเซปต์อ่าเขาเรียกว่านะ วิทยาศาสตร์ของมันคือเป็นอย่างนี้นะครับ เราอาจจะต้องมีพลังงานส่วนเกินนะครับ เพื่อที่เราจะอ้วนขึ้นเนาะ พลังงานส่วนเกินจะทำให้เราอ้วนนะครับ ส่วนการบวมเนี่ยมันแค่น้ำหนักขึ้น จากอะไรก็ได้นะครับ ในปัจจัยอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มเข้ามาในร่างกายเราอะมันส่งผลให้น้ำหนักเราขึ้น อ่ะถ้าแบบเอาภาพแบบ ไม่ค่อยเกี่ยวข้องแต่เห็นภาพชัดๆคือเราถือน้ำในมือขวดนึงอะ น้ำหนักขึ้นปะ น้ำหนักขึ้นแล้วถูกไหมเพราะว่า น้ำก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของน้ำหนักตัวเราแล้ว ถ้าเรายืมมาตาชั่งนะส่งน้ำมาขวดหนึ่งถือปุ๊บหนึ่งลิตร ในในกรณีเดียวกันถ้าเราดื่มน้ำหนึ่งขวดนั้นเข้าไปนะหนึ่งลิตรนั้นเข้าไปในร่างกายน้ำหนักก็ขึ้นครับหนึ่งลิตรก็คือประมาณหนึ่งกิโลกรัม เพราะว่าน้ำเข้าไปอยู่ในร่างกายแล้วถูกไหม อันเนี้ยจะเรียกว่าน้ำหนักขึ้นเราจะบอกว่าบวมก็ได้จะบอกว่าอะไรก็ได้เนาะเลเซว่าคือน้ำหนักขึ้นอะนะครับดังนั้นอย่างแรกเลยคือระยะเวลานะครับคนส่วนมากเนี่ยโอเค กินกันได้กี่พันแคลอะเอาแบบโหดเลยนะ สี่พัน อะ ผมเคยผมเคยกิน สี่พัน แคล สามพัน แคล สี่พัน แคลต่อวัน อีเวนกินอาหารตามใจปากนะ ก็เหนื่อยอยู่นะ โอเคผมอาจจะกินโปรตีนค่อนข้างเยอะด้วยในช่วงนั้นมันก็จะเหนื่อยหน่อยแต่คือต่อให้เป็นอาหารทอดกินเบอร์เกอร์กินอะไรพวกเนี้ยมันก็อิ่มอยู่นะ คือ สามสี่พัน แคลนี่ก็เริ่มจุกนะบุฟเฟ่ หนักๆเหมือนกัน อ่ะเราตีว่า สี่พัน แคลนะครับถ้าเรากิน สี่พัน แคล นะครับ โดยคนส่วนมากกับเผาผลาญอยู่ที่อะไร หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ผมตีว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แปลว่าจะมีส่วนเกินอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย แคลถูกไหมเป็นพลังงานส่วนเกิน นะครับ สองพันห้าร้อย เนี่ยประมาณ สามวัน เราใช้เวลาสามวันนะครับน้ำหนักขึ้นหนึ่งกิโลกรัม อืม นั่นแปลว่า อะไรก็ตามที่เนาะ หนึ่งกิโลกรัมในสามวันตกวันละสามขีด ถ้าอะไรก็ตามที่ขึ้นเป็นกิโลกิโลภายในในระยะเวลาที่ไม่ถึงสามวันและเราไม่ได้กินเยอะเวอร์ๆมันไม่ใช่การอ้วนนะครับ มีแนวโน้มที่จะเป็นการบวม นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เราทำทำให้เราทำให้เราบวมได้นะครับ มีหลายอย่างมากเลยนะครับ นะคือหนึ่งคือน้ำนะครับ น้ำในร่างกายของเรานะครับ โซเดียม นะครับ มีอะไรอีกอะแป้งนะครับ เพราะว่าไกลโคเจนจะเก็บในกล้ามเนื้อเราทำให้เราตัวบวมมากขึ้นนะครับแต่นี่ไม่ได้อ้วนนะต้องบอกว่าการที่บวมแป้งไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะ อย่ากลัวแป้งเพราะว่าแป้งเป็นพลังงานที่ถ้าเราบวมอ่ะเราไปออกกำลังกายเราก็จะออกกำลังกายได้ดีมากขึ้นพอเราออกกำลังกายได้เยอะขึ้น ส่งผลมีเอฟเฟกต์ในการ burn ไขมันได้มากขึ้นจริงๆแล้วการบวมแป้งแล้วไปออกกำลังกายอ่ะจริงๆก็ไม่ได้เลวร้ายนะ นะครับมีแป้งมีอะไรการอักเสบของร่างกาย นะครับซึ่งมันคือการเก็บน้ำเข้าเซลล์นั่นแหละจริงๆมันเกี่ยวเนื่องกัน นะครับ ประจำเดือนนะครับ พวกนี้ส่งผลให้บวมได้หมดเลยนะครับดังนั้น เวลาเรากินเข้าไปพุงป่องตัวป่องเนี่ยคืออ่ะเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บใช่ไหมพุงป่อง พุงตรงนี้ป่องออกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า อาหารมันเข้าไปอยู่ไงมันยังไม่ย่อยมันเข้าไปในลำไส้ใช่ไหม อาหารเข้าไปในลำไส้มันก็ไปดันลำไส้ให้ป่องพุงป่องนะครับมีน้ำอีกทำให้พุงป่องเซลล์ป่อง เนาะผิวหนังเราป่องขึ้น ดังนั้นถ้าอะไรที่สวิงเยอะๆนะครับคุณไม่ได้อ้วนเนาะคุณบวมอยู่ไม่ต้องซีเรียสกลับมาคุมกลับมา diet แป๊บๆก็ลง ในเรื่องของอ้วนกับบวมเนาะประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจเราบวมได้ทุกวันนะครับอีเวนต์เราไม่ทำอะไรเลยทำเหมือนเดิมทุกวันนะครับน้ำหนักยังไม่นิ่งเลย นะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องน้ำหนักสวิงนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอก